สวัสดีค่ะลูกค้าเดี๋ยวรีวิวชุดพ่นยาชุดนี้หน่อยละกันนะคะลูกค้าสั่งประกอบกันขึ้นมาเป็นลูกค้าใกล้บ้านเองลูกค้าหน้าร้านนะคะเป็นเลือกเป็นเครื่อง9แรง Honda นะคะ GX 270 กับปั๊มพ่นยาตาเพชรกิตินะคะเป็นรุ่นที่ไม่ใช้จระบีเดี๋ยววันนี้เหมียวลอง ไม่ได้ลองฉีดแต่ลองสตาร์ทนะคะเติมน้ำมันเครื่องอ่ะดูตั้งแต่วิธีการเริ่มเลยแล้วกัน รุ่นนี้ไม่ต้องใช้จระบีเลยลูกค้าเติมแค่น้ำมันเครื่องอย่างเดียวตัดปัญหาเรื่องลืมจระบีอัดจระบี ไปได้เลยนะคะสะดวก แล้วก็ทน กว่ารุ่นที่ใช้จระบีด้วยนะคะ เดี๋ยวนะ ก็เติมให้ถึงครึ่งตาแมวนะคะ 0.8 พอดีปะไหม
ใช่
ลูกค้า
พอดีอะครึ่งหนึ่ง
นี่ ถึงครึ่งตาแมวแบบนี้พอดีเลยก็จะอยู่ที่ เหมียวใช้ตัวนี้นะคะที่ร้านเหมียวปตท.เบอร์40นะคะ ขวดละ 0.8 แต่ตัวเครื่องเนี่ยเหมือนจะใช้ลิตรหนึ่งมั้งรู้สึก
ใช่
แล้วก็มาเติมตัวเครื่อง อวยแล้วไหม ต้องให้พี่ช่วยยกไหม อ๋อเมื่อกี้ยังด่ามาอยู่เลยตอนนี้มีประโยชน์
มีคุณค่าขึ้นมาทันทีเลย
<laughs> ทำตัวให้มีประโยชน์ ไม้ยกก็ได้เดี๋ยวพี่เอาเข้าให้ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อสั่งเหมียวประกอบกันขึ้นมาได้เลยนะ สเปคนี้ราคาทิ้งไว้ในคลิปนี้เลยค่ะนะคะราคาคือรวมส่งแล้วเรียบร้อยไม่บวกอะไรเพิ่มอีกแล้วนะคะและเก็บเงินปลายทาง Honda GX 270 นะหรือ9แรง ส่วนราคาที่เหมียวแจ้งคือรวมน้ำมันเครื่องแล้วนะคะเดี๋ยวเหมียวมีน้ำมันเครื่องไปให้ด้วย2กระปุก 0.8 นะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ไปแบบพอดีเติมเลยดีกว่าก็คือ 0.8 ขวดหนึ่งแล้วก็1ลิตรขวดหนึ่ง นะเอาไว้เติมเครื่อง ขวดหนึ่งเอาไว้เติมปั๊มขวดหนึ่ง ก่อนใช้งานเติมน้ำมันเครื่องด้วยนะคะส่วนตัวปั๊มไม่ต้องอาจจะระบีละ พอเติมน้ำมันเครื่องเสร็จลูกค้าก็เติมน้ำมันเบนซินเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย ตัว เป็นปั๊มขนาด1นิ้ว นะรุ่นหม้อลม พ่นได้2สายนะคะ ตัวนี้เวลาปรับ แรงดัน ปรับตรงนี้ ขออภัย หมุนมาด้านนี้ นะคะปรับตามตัวเลข ต่อแรงดันที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ ให้ตรงกับ เหล็กลูกศรตรงนี้ สูงสุดอยู่ที่50บาร์ โอเค ใช้เบนซินหรือแก๊สโซฮอล์9195 ได้เลยนะคะ อันนี้ขอบคุณลูกค้านะคะ พี่โบ อยู่ใกล้ๆบ้านเหมียวนี่เอง นะเอาไปฉีดลำไย ซึ่งก่อนหน้านี้พี่โบใช้เป็นตาเพชร รุ่น standard รุ่นที่เป็นหม้อลมทองตัวนี้ รุ่นที่เป็นตัวนี้ นี่ ตัวนั้น พังเพราะว่าอะไรรู้ไหมพังเพราะว่าตกรถ ไม่งั้นถ้าไม่ตกรถก็ไม่พังอ่ะ <laughs> บอกแล้วบอกว่าใช้มาประมาณเป็น10 ปีแล้วอะค่ะนะ ก็เลยจัดตัวใหม่ ก็ยังเลือกเพชรอยู่เหมือนเดิม ซื้อทีเดียวแล้วจบเลย เฮ้ยลืมบอกลูกค้าไม้แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวบอกลูกค้านิดนึงนะ เปิดสวิตช์ นะคะ วิธีสตาร์ทก็เปิดสวิตช์ แล้วก็ เปิดโช้คนะ ตัวสีเทานี้เปิดโช้คนะก๊อกน้ำมันอยู่ตำแหน่งนี้ถูกต้องละ เปิดคันเร่งขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ดึงสตาร์ท น้องให้พี่จับไหม น้ำมันถึงเปล่าสัตดึงอีก ครั้งแรกอย่างนี้เนี่ย <laughs> โอเค โอเค อีกที ไม่ถ้าเครื่องร้อนๆอยู่เมื่อกี้ดึงใหม่ไม่ต้องเปิดโช้คแล้วนะลูกค้ามา ตรงไหนร้อนตรงนี้ทอด
ควันกำลังกรุ่นเลย
ควันกำลังกลุ่นเลย โอเคลูกค้าท่านใดนะคะสนใจเหมียวฝากไว้ด้วยนะคะสั่งประกอบกันขึ้นมาได้เลยมีพร้อมส่งทั่วประเทศนะคะทุกจังหวัดนะคะเก็บเงินปลายทางได้ทุกจังหวัดค่ะลูกค้าก้าวแรงเครื่องก้าวแรงนะ Honda ปั๊มพ่นยาตราเพชรแท้1นิ้วรุ่นไม่ใช้จระบีนะตัวนี้สะดวกมากๆไม่ต้องกังวลเรื่องจระบีหมดหรืออะไรละนะคะ ประกอบใส่แท่นใส่มูเล่ให้ลูกค้าพร้อมฉีดแบบนี้เลยเดี๋ยวลืมบอกสายดูดสายน้ำกลับนะคะมีไปพร้อมจะเป็นลายๆแบบนี้แล้วหนาโคตรๆนะคะยาว2.50 เมตรนะแล้วก็อะไรอีก จะเป็นใบรับประกันของเครื่อง Honda นะคะ ตัวเปลี่ยน ตัวติดกับท่อเครื่อง Honda นะคะลูกค้า หัวกรองของปั๊ม อะไหล่สำรองของปั๊ม3สูบนะแล้วก็ เครื่องมือ ของชุดปั๊ม บล็อกหัวเทียนเครื่อง Honda นะ ครบเรียบร้อยท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรกับเหมียวได้เลยเดี๋ยวประกอบส่งให้เลยนะคะส่วนสายฉีดก้านฉีด ใครอยากได้เพิ่มเติมระบุมาได้เลยนะคะเดี๋ยวทิ้งราคาไว้ให้สายฉีด100มันมี100 เมตร50 เมตร20 เมตรการฉีดก็มีหลายแบบเดี๋ยวเหมียวลงรีวิวไว้ให้หมดเลยนะ งั้นวันนี้ไปละบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ